จะได้ยินเสียงได้ยินค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่
เป็นไง
สวัสดี
ะ
บ้างคะคุณแม่
ค่ะ
กระแสพวกเราคือแบบว่ามาแรงแซงทางโค้งมากตอนนี้
ก็ดีใจ
โซเชียลมีแต่ แม่ๆเลย
ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วย
และ ดีใจ
ค่ะ
นะคะที่ ให้โอกาสสวสูงวัยอย่างเราขอบคุณค่ะ
คือแสงส่องมาทางแม่ๆแรงมาก
อ๋อเหรอคะโอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงค่ะ
แรงจริงๆแรงจนโอ้โอ้โอ้
โอ้โห อาโยอาโยอาดาวแม่อีทเห็นกระแสตัวเองเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะดีใจ ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ ทำให้สวทั้งสามคนมีความสุขค่ะ
เออ
และเราทั้งสามคนก็พร้อมที่จะส่งต่อความสุขให้ทุกๆคน
นี่
อย่างย้อนตอนย้อนไปใครเป็นคนริเริ่มครับผม
อาดาวเหรอครับ
หัวหน้านี่ค่ะหัวหน้าดาวค่ะ
อาดาวเป็นไงบ้างเราเริ่มยังไงบ้าง
ก็คืออันนี้มันต้องย้อนไปตั้งแต่ที่อาดาวติดตะกร้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าดาวเป็นคนชอบทำงานนะคะคือเป็นคนชอบทำงานแล้วก็พอละครเราน้อยลงเราก็เริ่มมองหาว่าเราจะทำอะไรอยู่บ้านเหงาๆไปวันๆเราก็ไม่เอาอ่ะไม่งั้นกิจกรรมเราก็คือออกกำลังกายวันเว้นวันวันเว้นวันก็เลยบอกเอ๊ะลูกชายเราเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วเขาขายของอยู่เราก็เลยกินจริงใช้จริงเห็นผลจริงเราก็เอาของลูกเรานั่นแหละมาติดตะกร้าแต่กว่าที่เราจะติดตะกร้าได้มันไม่หมูเพราะว่า TikTok อาจจะไม่เชื่อว่า 73 จะลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายได้
โอ้โห
ก็ใช้เวลานานสุดท้ายก็คือกว่าจะ ให้ TikTok ยอมรับและให้เราติดตะกร้าได้ ก็มีคนมาช่วยเราโดยน้องนุ้ยสุจิราหาคนมาช่วยแล้วก็ บัตรประชาชนไม่ผ่านสุดท้ายก็คือบัตรเครดิตพอยื่นบัตรเครดิตไปลงทะเบียนปุ๊บผ่านเลยเขาก็เชื่อเลยว่าอ๋อคงมีตัวตนจริงแล้วก็มีการใช้จ่ายนู่นนี่จริง
อายุ ค่ะ
แล้วอันนั้นก็นำมาซึ่ง เพียรพยายามในการที่จะติดตะกร้าโดยที่แบบก่อนที่จะมีวันนั้นน่ะก็คือดูตัวอย่างจากหลาน น้องขวัญเขาจะเป็นคนบอกว่า
สาว
อ๋อพี่ฝาน
ใช่บอกว่า
สาวเป็นคนทำ
ต้องลงคลิปแล้วเราก็เข้าไปดูใน TikTok ก็จะมีครูคนนั้นครูคนนี้เข้ามาสอน มือใหม่หัดทำ TikTok ว่าจะต้องลงคลิปทุกวันนะวันละ3คลิปอย่างนู่นนี่งั้นเราก็ต้องคิดคอนเซ็ปต์ของเราทำนู่นทำนี่ทำอะไรของเราไป แล้วก็ เรียกว่าโชคดีมากกว่าที่ แฟนๆให้การตอบรับก็ถือเป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่องทางทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งของเราก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยที่แบบให้โอกาสเราทั้งที่เราก็ อายุเลข7กันไปแล้วนะคะแต่สุดท้ายมามีวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าจะรับงานกันยังไงสามคน
รับเป็นแพ็ค
โอ้
เพราะว่าภรรยาพี่ตุ้นบอกว่ามาดูแลคิวแม่ดาวเยอะมาดูแล
รับเป็น แพ็ค
ใช่ใช่ใช่
ผัวด้วย
ใช่ใช่รับเป็นแพ็คค่ะตอนนี้
ค่ะ
จริงๆนี่ไอการทำงานของเราอ่ะที่ทำตามยุคสมัยใหม่นะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะให้คนรุ่น ขึ้นน่ะดูเป็นตัวอย่างว่าเราทำอย่างนี้แล้วเราก็มีเป็นอาชีพได้มีรายได้มาแต่ด้วยเหตุที่เราสามคนเนี่ยไปไหนด้วยกันบ่อยๆและไอ้วันที่ทำให้เรา เกิดใหม่เนี่ย <laughs> ก็คือวันที่เราไปโดนแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ไว้
นั่นแหละค่ะ
ที่ร้านอาหารค่ะ
ค่ะเราตั้งใจจะไปกินข้าวกัน
ใช่
ตอนแรกก็ออกไปกินข้าวชวนคนนี้เป็นคนเริ่มก่อนว่า อยู่บ้านไม่ได้เหงาชวนเพื่อนเราไปกินข้าวดีกว่าก็ไปกินอะไรก็ได้คุณดวงดาวก็ชวนว่าไปกินเอ็มควอเทีย มันอยู่ชั้น7ชั้น8ใช่ไหมคะก็ตอนแรกก็เดินกันอุ้ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปนั่งกินข้าวเนี่ยยังไม่อิ่มดีเลยค่ะก็เกิดเหตุเลย
โยก
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ดวงดาวไลฟ์สด
วันนั้นยอดวิวเท่าไหร่รู้ไหมคะ20 กว่าล้าน
โอ้โห